วันนั้นเราก็เข้าไปที่รีสอร์ทผมได้เข้าพักในห้องสองศูนย์หนึ่งทีนี้อยู่ๆครับได้ยินเสียงเหมือนเคาะประตู
อืม
พอเปิดดูปุ๊บปรากฏว่าเห็นเป็นรูปร่างของผู้หญิงครับ
อืม อืม ครับ
ผมยาวปิดหน้าคนหนึ่งผมก็พยายามถามว่าใคร
อือ ๆ
ไม่ตอบครับเขาก็พุ่งเข้ามา
หือ
แล้วทีนี้ผมก็สะดุ้งตื่นพี่ผมก็เลยแบบเออถ้างั้นเราลองเดินตามทีไปดูแล้วกันครับแต่ทีนี้ปรากฏว่าเอ้าพอเดินไปจนถึงบันไดสังเกตว่าเอ้าเห็นเหมือนทีเขายืนอยู่ตรงบันไดพี่
ครับ
ปรากฏว่ามีสายเข้าผมก็มองไปเอ้าชื่อมันเป็นชื่อของทีนี่หว่า
อืม
ผมก็จินตนาการแล้วว่าเฮ้ยไอคนที่มันเดินมากับเรามันคืออะไร
ครับ เออ ๆ ๆ ๆ
ก็เลยค่อยๆหันไปดูครับ
ครับ
ปรากฏว่าภาพที่เห็นคือเป็นผู้หญิง
หือ
ผมยาว
อือ ๆ
ปิดหน้า
ครับ
ที่เห็นในฝันนะพี่
อา ๆ ๆ